สบายดี สวัสดี FC เบิร์สุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางกะอยู่ภูจอก้อเนาะ สิมาตลาด ตลาดก็จักตลาดหยังบ่จักชื่อเนาะ ทางใกล้ๆกันกับทางกายธาตุโพนเนาะสิมาแวะตลาด มาตลาดแล้วก็มาแวะ วัดเนาะ วัดภูจอก้อหั้นแหละมาแวะก็ได้ เฮากับ มาขอพรหั้นแหละเนาะให้อยู่ดีมีแรง
ดีใจก็อยากไปทับพวน
สาวขนก็สิไปตลาดเนาะ ไปตลาดนำสาวขนเลยเนาะ เราก็มาฮอดตลาดแล้ว
หอ
หมากหอยเนาะนี่ก็ได้
เต่า เต่า เต่า
เต่าก็มีสาวขนก็หาก็เห็นเต่า
กระป๋อมกระป๋อม
กะปอมเนาะแต่สัตว์ป่าก็มีหลายๆอย่าง ป๊ามีแต่สัตว์ป่าทางนั้นเนาะแต่สาวขนก็พาสาวแพนมาเลาะหั้นแหละ ตลาดก็จักตลาดหยังเนาะสาวขนก็บ่จัก ตลาดก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ เคยเห็นแต่กายไปธาตุโพน มื้อนี้ก็ได้ย่างมาเลาะตัวจริงเนาะ มาเลาะซื่อๆหั้นแหละบ่ได้มาซื้อดอกสาวขนก็ได้ ตามเคยเนาะ มากับสาวแพนคนงาม ไข่มดแดง มัน ปลาข่อใหญ่ ดอกไม้
ปลาข่อเด้อตัวใหญ่ ปลาข่อเลี้ยงหรือเปล่า
ขายของสดคักอีหลีสาวขนหาก็เคยมาเลาะเนาะ
โลละ20
สาวแพนเพิ่นก็สิซื้อหน่อไม้เนาะ
เลือกกินเลยก็เลยถามถึงเนาะ
เครื่องขายแนวกินเนาะ ดักแด้ แมงแคงเนาะ นี่ก็เป็นแมงจะนาย
ได้ได้จ้ะ
สาวขนก็บ่เคยมาเลาะจักเทื่อเนาะ ชื่อตลาดก็จนบ่รู้ สาวแพนเพิ่นก็ซื้อหน่อไม้เนาะ หน่อไม้กับหมากบวบเห็ดกะแตน ย่านางเพิ่นซื้อก็ได้ ตลาดก็บักใหญ่ๆเนาะสาวขนก็สิพาเลาะจนทั่วโลดเนาะ บ่เคยมาจักเทื่อ สาวขนก็จักสิซื้อหยัง เพราะว่าพาสาวแพนเพิ่นมาเลาะตลาดเพิ่นอยากมาเนาะ สาวขนก็เลยพามาเลาะ สาวขนก็สิพาย่างเลาะทั่วโลดเนาะ ตลาดก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ก็ของกินหลายหลาย เพิ่นก็ย่างแล้ว หมากหอย หวายสดๆร้อนๆ <laughs> ตัดจากสวนใหม่ๆ ปลาข่อก็ตัวใหญ่ๆเนาะ หมากหอย
คู่เท่าไหร่ คู่ละ10 2 คู่10เอาคู่เดียวพอ
หมากหอยขูดละ10คือบ่เอาสองขูด15
2 คู่15คือบ่สอง เอาสองก็ได้ค่ะ ใส่คนละถุงเด้อ
สองขูด15
<laughs> คือฉีดยา ตุ้ยอยู่บ่
สาวขนก็สิซื้อหอยเนาะ หอยหยังบ่นี่ค่ะ
หอยเชอรี่แล้วว่านี่
สาวขนก็สิซื้อหอยเชอรี่เนาะสองขูด15,000
ถึงเนาะ
50 บาทเลยเนาะ ก็คือสิแม่น 50 บาทหั้นแหละ
อืม
15,000 กีบ
ข่อยเอา 50 บาทให้แล้ว
สาวขนก็ได้หอยมาแล้วก็จ่ายเงินเพิ่นแล้วเนาะ
มีปลาไหล
เอี่ยน ปลาไหล พากันได้หยัง สาวแพนก็ได้หน่อไม้เนาะกับหมากหอย จักเพิ่นสิอยากเอาเลาะหยังอีกแหละ สาวขนก็สิเลาะไปนำเพิ่น ปลาข่อ สัตว์ป่าหลายหลายเนาะอยู่นี่ เขียดเพิ่นก็เฮ็ดเป็นคูกเป็นคูกไว้เนาะคักขนาด
ดอกไม้กันชุด ข่อยอ่ะ
หวาย อยากได้แต่สาวขนก็ถือเอารถจักรมาเนาะก็สิบ่ได้เอาเมือแล้วมันถือยาก ได้แต่หอยสาวขนก็ได้ ได้หอยเชอรี่ เลาะตลาดนี่แหละสาวขนก็สิพาเลาะตลาดดงเนาะ ตลาดนี้ก็ใกล้กันกับตลาดดงเนาะ บักพริกก็แดงคักอีหลี ก็สุดส่ำนี้เนาะตลาดก็ได้ บ่ได้ใหญ่ปานใดแต่ของกินแม่นหลายเนาะ หลายคักหลายแหน่หั้นแหละ สาวแพนเพิ่นก็ย่างไปซื้อน้ำ ตลาดก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ก็บ่ได้ใหญ่ปานใด แต่ของกินนี่หลายหลาย หลายอีหลีหลายอีหลอเนาะ สัตว์ป่าหั้นแหละหลายก็ได้
อยากกินอยู่แกงหวายแต่มันบ่มีบ่อนใส่
บ่มีบ่อนใส่หวายมื้อหน้าจั่งเอา ตลาดทางไปตลาด ทางตลาดดง <laughs> อันนี้ชื่อตลาดก็ทางไปตลาดดงเนาะ กะสาวขนก็สิพาไปแวะตลาดดงอีกเนาะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ สาวขนก็ฮอดตลาดดงแล้ว อยู่ตลาดนี่จักสิได้หยังเนาะ หมากขามกองเจ๋งเพ่งอยู่เนาะ โลละ40,000 กีบ มีแต่มะขามเป็นตาแซ่บเนาะ มะขามเด้อมะขามเด้อเพิ่นว่า <laughs> กระต่ายน้อย หมักถั่วต้มเนาะ
ถั่วต้มเนื้อตามก้อนเด้อ
ดักแด้ มาเลาะซื่อๆหั้นแหละเนาะ จักสิซื้อหยังบ่จักฮอดแนวซื้อ ไข่มดแดง แมงแคง จักจั่น ตั๊กแตน มีครบชุด
อันเท่าไหร่คะ รวมกันได้เบิดนะ ฮะ รวมกันได้เบิดนะ เออได้
ขายแนวใดเกาะ
ฮะ สามอัน25
จานละ10,000 สามอัน25เราก็สิเลาะไปเรื่อยๆเนาะ น้ำอ้อยหวานๆ <laughs> จ้าวให้เนาะ มีแต่พี่น้องดีๆ เอิ้นซื้ออยู่
ถามหวานบ่ ถามหวานลูกเอ้ย
บ่ จักสิไปเลาะทางใดอีกเนาะ ก็สิพาเลาะจนสุดพู้นแหละ
พูดทางใด
มะขามหวานมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
เจ้าสิเอา
สาวแพนก็ซื้อตั๊กแตนก็กินอยู่เนาะ กระต่ายน้อย คักอีหลี
ถั่วต้มเด้อถั่วต้มเด้อ
แกงหวายบ่หนูหวายบ่ กระหอกกระแต
ไม่ใช่
ไก่ปลา
ไม่หยังอันนี้ค่ะ
กระหอกอันนี้กระแตอันนี้หนูหวาย นี่กระแตอันนี้หนูหวายไก่ปลา
ราคาเท่าไหร่อันนี้
อันกระแต30กระหอก50หนูหวาย25ไก่ปลา60
กระแต
เออใกล้สิเบิดแล้วซื้อซอยนี่
30,000
ได้
เท่าไหร่ไอ้งูนี่
งู150,000
พอสาวคนอยากเนาะ
เห็ดลาบเห็ดอ่อมใช้ไว้ก็ได้
30บ่นี่
เออ30กระแต หนูหวายนี่25
ตัวใดดี
ได้ใหม่ๆจ้ะเมื่อวานเฮาบ่ได้มีขายดอกบ่ได้
บ่ได้รูดบ่คันเอาสองโต
คือรู้ได้เฮาได้กำไรตรง5,000
สาวคนก็ซื้อเนาะซื้อกระแต60,000กีบสองโตเนาะ ไปยัง พอสาวคนก็อยากตั้งแต่หลายมื้อเลยเนาะสาวคนก็ได้มีโอกาสมาซื้อให้เพิ่นกินมื้อนี้ มีหน่อยก็ซื้อหน่อยเนาะ หมักขามหวาน อยากเด้ <laughs> สาวคนก็สิย่างมืออะไรเนาะเพราะว่าเบิดแนวซื้อเลย บ่ได้พากันได้พี่สั่งได้ผู้ละสองอย่างสามอย่างเนาะ สาวคนก็สิย่างเมื่อรถพู้นแหละเนาะ เจ้าได้ยังเบิ่งดู
หัวแมงกิลี
ขัวแมงจิริดกับแมงตักแตนเนาะ สาวคนก็เบิดพอดี75,300เนาะ200ปลายฮอด300เพื่อน้ำมันรถก็พอดี300เนาะสาวคนก็ได้หมักหอย กระหอกสาวแพนก็ได้หมักหอยคือกันเนาะ หน่อไม้หมากบวบ ตักแตนขั่ว สาวคนสิได้เมื่อแหละเนาะเพราะว่าเลาะตลาดแล้วแหละพากันได้บ่ได้หลายดอกเครื่องของอะไรเนาะมาเลาะลิ้นเลาะหัวหั้นแหละ เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี